ห้าสิบสอง ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดุจดาว Channel ค่ะ และนี่คือช่วงเที่ยว like a local ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเที่ยวบางบัวทองกันค่ะ
วันนี้เนี่ยจะขับรถไปหาน้องรักให้น้องรักเนี่ยมารับเราอีกทีนึง
อ่ะ งงๆปะวันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องรักของเราเนี่ยพาเที่ยว จะเป็นใคร เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ และน้องรักของเราก็คือ
คุณดุจดาวหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่บางบัวทองนะคะมอสเตอร์เองค่ะ
สวัสดีค่ะไกด์ ค่ะ เย้
มาค่ะ อย่าดูถูกที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่แบบ
อืม
ถ้าเรียกชื่อเต็มอาจจะไม่พอเท่าไหร่นะบางบัวทองแต่ว่าเวลาแบบแนะนำกับเพื่อนก็จะแบบมอสแห่งเมืองบลอง
อืม
มอสแห่งเมืองบลอง
อ๋อ
บลองบัวทางบางบัวทองไปเปิดกันเราเอง
อ๋อ โอเค ชื่อย่อ เฮ้ยดีอะเป็นการเปิดรายการที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะรู้สึกว่า
เออตายแล้ว
เฮ้ยแขกกับ
ขออนุญาตแย่งไปหมดเลย
เฮ้ยไกด์ไกด์วันนี้เราต้องพูดเก่งมากแน่เลยไกด์นี้ต้องแนะนำดีมากแน่เลยอะ
ไก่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  คุณคะวันนี้ร้านแรกสู่บางบัวทองเลยรู้สึกว่าสาวๆเนี่ยตื่นมาแล้วหิวแน่นอนแต่ว่าที่เนี่ยร้านอาหารเยอะมากนะดิฉันถึงแบบไม่ผอมสักทีเพราะแถวเนี้ยอาหารมันดีค่ะทุกคน
เออ ซึ่งร้านแรกที่เราจะไปนั่นก็คือ
ร้านบ้านๆที่ชื่อว่าครัวริมทางซีฟู้ดสาขาสองค่ะ
มันดียังไงคะ
เฮ้ยเนี่ยดิฉันอะคิดว่ามันเป็น hidden gem ของบางบัวทองประมาณนึงนะ
เออ
พาแฟนแต่ละคนมาทุกคนก็เฮ้ยพาแฟนแต่ละคนมาทุกคนก็เฮ้ยมาก
แฟนคลับเหรอ
แฟนเลยแฟนเก่า เออแต่ละท่าน
เออ
ก็คือชอบที่นี่มากๆก็คืออาหารสดมีความแบบซีฟู้ดแต่ก็งงๆป่ะว่าทำไมถึงแบบบางบัวทองเราต้องกินซีฟู้ดแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะร้านนี้คือเหตุผล
นั่นน่ะดิ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่า
บ้านๆเลยนะเติมเติมท้องก่อน
ร้านนี้เนี่ยจะอร่อยขนาดไหนไปค่ะ
ไปค่ะ ของเรื่องมีอยู่ว่าเมนูที่ต้องสั่งทุกครั้งที่มาของหมอนะก็คือกุ้งเผาเพราะว่าที่เนี่ยเขาแกะหัวกุ้งให้หมดเลยพี่ดาวคือแบบเรามีหน้าที่แค่แบบจิ้มน้ำจิ้มแล้วเคี่ยว
อืม เราเป็นราชินีกุลเมืองบลอง
ใช่ใช่เลยใช่เลยนั่นคือสิ่งที่มอรักสำหรับร้านนี้หอยนางรมที่นี่
เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ก็คือปั๊มง่ายตอนนี้คือ
มึงโทษนะเมนูเช้าอะ
ไม่แฟนดิฉันชอบ แฟนเก่านะเออ
อุ้ยแรงอะออกสื่อได้ปะเนี่ย
ชอบตัวใหญ่มากถ้าถ้าตัวใหญ่เอาไปเถอะตัวใหญ่ก็คือใหญ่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 มากจริงลิลลี่คือร้องไห้
แล้วระหว่างหอยมอนกับหอยนางรม
อุ้ย ถ้าเมนูผักก็คือผักบุ้ง ไฟแดงอร่อยมากโอเค
โอเคแค่นั้นแหละ อยาก อุ้ยเขาแกะมาให้จริงๆด้วยอ่ะเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
จริง
ดูดิณจุดนี้ ก็คือเชฟไม่ใช่เชฟว่ะไก่กินไม่หลอกกูแล้วค่ะ
กินสิ คุณรีบกินสิเดี๋ยวดิฉันจะแย่งหมดนะคะ
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
อุ้ย โอ้ยท้องร้องแล้ว คุณดูดกุ้งแต่ละที ไม่อยากคิดเลยว่าดูดอย่างอื่นจะเป็นอย่างไร
นี้ดีมาก มันจะมีความแบบมันๆ แล้วก็กินคู่กับ มะม่วงมันก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวมันมันๆ น้ำซอสก็มีความแบบว่าเผ็ดแซ่บแบบจี๊ดจ๊าดอร่อยค่ะ เลิศ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆเลิศและที่นี่คือบางบัวทอง
เย้ ก็คือมีแต่ทุ่งนา แต่ว่าคือร้านที่เราไปมันก็จะเป็นแบบ feel แบบทุ่งทุ่งแบบ คาเฟ่ทุ่งที่สวยอะเข้าใจปะ
อ่ะ รอดู
เออ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ชิคเปิดใหม่นะคะซาดะคาเฟ่นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นสตูดิโอถ่ายภาพด้วย
อ่า
มีความว่าเป็นทุ่งตอนใต้ของฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้อันนี้แต่งเอง
เออ แต่หันไปดูทุ่งตอนทำฝรั่งเศส อ่ะก็ได้อยู่ ธรรมชาติธรรมชาติสูดอากาศดีๆให้เต็มปอด โอเค โอเค และในส่วนของหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เราสามารถสั่งเครื่องดื่มได้ทางนี้นะคะพอสั่งเครื่องดื่มเสร็จแล้วก็สามารถเดินถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านค่ะ ว่ามีมุมไหนที่น่าสนใจในการถ่ายรูปบ้าง เมนูแนะนำคืออะไรคะ
ดิฉันไม่ทราบค่ะ
เขากูถามเขา
อ๋อ โทษ
เมนูแนะนำก็จะเป็นที่ลูกค้าสั่งเยอะก็จะเป็น dirty ครับ
อุ้ยดู มีห้องแอร์ด้วยประเด็นอ่ะ เฮ้ยทุกคนคือสวยมาก คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบโชว์รูมโชว์เสื้อผ้า feeling เหมือนแบบอยู่บ้านนะ แล้วก็มีการตกแต่งดีๆมึงมันก็แบบ Pinterest ทำไม
ตรงเนี้ยมุมเนี้ย เรากินกุ้งมา
<laughs> แล้วก็ล้างมือซะหน่อย
เขา แช่ไว้ให้แล้ว
เออ เขารู้ใจนะ
อาหาร
เขารู้ใจเหมือนกัน
คืออาหารทะเล
อืม
It's when you never let go. 헤어지기가 아쉬운 나날들. Oh, you're my sunny day. 손을 잡아 너의 주머니에 넣는 나를 바라봐 바라봐.
คือตอนแรกอ่ะจะไม่ถ่ายฟุตเว้ยอะแต่ว่านางอ่ะมีความว่าอยากเมา เพราะว่าเนี่ยถามนางไปว่ามึงมึงปกติอะมึงอะใช้หลอดปะมึงบอกว่าไม่ใช้หลอดอะ แล้วนี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่ใช้หลอดอะฟันไม่เหลืองหรอนางก็เลยบอกว่า
ฟันปลอมหมด ไม่มีอะไรจริงเลย
หน้ามึงด้วย
ไม่มีอะไรจริงเหลืออยู่แล้ว
แล้วแล้วแล้วทำอะไรมา
ทำฟันปลอมมีเนี่ย
วีเนีย
แต่มันเนียนมากเลยนะ
มาตรฐานนี้เขาชื่อเอ้ยหัตถกรรมนี้เขาชื่อว่าวีเนีย
ใช่
ซึ่งมันสวย
มันคือศัลยกรรมอย่างหนึ่งคือทำให้เพื่อความสวยความงามเลยนะของหมออะคือเราดัดแล้วดัดมาเสร็จแล้วทั้งสันดานและฟันไม่มีอะไรจริงเลย
อ๋อ อุ้ยแรงอยู่นะ
ก็ก็รู้สึกว่าไม่สวยสักทีเพราะว่ามันอาจจะด้วยรูปฟันเดิมที่แบบไม่
อืม อ๋อฟันมึงเล็กนี่ใช่ปะเมื่อก่อนอะซี่มันแบบซี่มันเล็ก
ใช่อ่ามีความ ใช่ใดๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้ฟันที่แบบปลอมเกินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกหมอดีๆที่แบบทำแล้วดูเหมือนแบบฟันเราในเวอร์ชันที่สวยที่สุดแล้วหมอคนนี้แบบคำนวณหมดเลยว่าที่หน้าดูไม่เล็กสักทีอ่ะเพราะว่าฟันองศาฟัน
อืม
หมอเป็นนางงามหมอคนนี้เป็น
หมอคนนี้คือที่ไหนบอกได้หรือไม่
บอกได้ดิ True Trust Clinic หมอเอ่ยหมอหมอสวยมากมันก็เข้าไปแล้วแบบอยากสวยเหมือนหมอทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้จะไม่ทำปรึกษาอยู่นานมากแล้วหมอหมอก็คือเป็นคนเป๊ะมากคือนี่คิดว่าเป็นคนละเอียดมากเลยหมอยิ่งกว่าสวยมากแล้วก็บางคนก็ทำแค่ข้างบนใช่ปะ
เออ อ๋อ อ่า แต่หมอละ
บางคนก็ทำไม่หมด
สถิติรวมทั้งหมด
ประมาณสักสองแสนกว่า
อ่ะ
โอ้แต่ว่าก็
ใครอยากสวยแบบนี้ก็ต้องยังไงหาเงินค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็หาเงินเก็บไว้ด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องมีแบบอีกในอนาคตมีมีอายุการใช้งานเลเซแบบสิบถึงสิบห้าปี
เพราะความสวยต้องใช้เงิน ต้องทำอีก อ๋อ เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
และคาเฟ่นี้ก็เรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะขอบคุณค่ะ
Down down baby 그대 여 날
โอ๊ยน่ารัก ดูโดน
데려가줘 right now 아이스크림처럼 날 녹여줘 사르르
เฮ้ยเนี่ยนะคะก็คือมีความสวยงามสามารถแบบว่าเอ้ย feeling แบบอ่าอยู่ในสวนเหมือนเชียงใหม่ก็ได้มีซุ่งมีส้มมีอะไรอย่างนี้ให้หรือแบบจะเก็บส้มบนหน้าน้องก็ได้
สองลูก
<laughs> เก็บส้มแก้มแดงมากเลยมึงเหมือนแบบเหมือนแบบ
ลูกลูก ไม่คือสารภาพเลยว่าปกติก็ไม่ขนาดนี้แต่คิดว่าวันนี้เราจะไปเทปใคร เทปดุจดาวเพราะฉะนั้นเขามีชื่อเรื่องความแก้มแดง
อ๋อ
<laughs> เบาไปเลย
แข่งกันเหรอ
โอเค
กูเบาไปเลยค่ะ
ไม่แค่ไม่อยากแพ้เฉย
เออนี่น่าจืดเลยกูดูจืดเลยเดี๋ยวกูไปเติมแป๊บนึง อุ๊ย เออมันความมั่นเนาะ น่ารักน่ารักอุ้ยเดินเก็บซองอุ้ยน่ารักจังเลยเออวันๆก็คุยกับต้นไม้ใบหญ้าไป อย่างนี้นะคะในลักษณะนั้นแล้วอยู่ก็ตามไอแต่อยู่ต้องแบบเงียนเงียนหน่อยนึง
เงียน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 
เงียนเงียนแบบเออ
อ๋อเงียนเงียน
สวยยัง ทุกคนร้านนี้คือแบบจอยเวอร์อะไรเวอร์
คือเขากลับไปกันหมดแล้ว
พนักงานกลับกันหมดแล้วถ่ายรูปกันจนแก้วเปื่อยสนุกมากกาแฟแบบ
เรื่องเรื่องจริงนะกาแฟ
แทบไม่ได้กินถ่ายรูปสนุกมากที่นี่ถ่ายรูปสวยทุกมุมนะคะแวะมาเช็คอินกันได้ที่นี้ถึงแม้ว่าจะไกลแต่ว่ามันคุ้มค่าที่จะมาค่ะ
สวยนะตอนนี้ได้กำลังดี
สิบเต็มสิบ ร้านนี้สมกับการแนะนำของชาวบลองส์อะไรนะลืมอ่ะทุกวันนี้จำไม่ได้แหละ
มันผวนไงบลองบัวทางบางบัวทาง
บลองส์บัวทองเว้ยบลองส์บัวทางโอเค เลิศค่ะบลองส์บัวทาง yeah. อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนหน้าตาแซ่บๆแบบนี้เขาจะทำนั่นก็คือ
ชอบปลูกต้นไม้มากนี่มีไอจีต้นไม้นะหมอแล้วปลูกตั้งแต่แบบช่วงโควิดแรกๆช่วงนั้นแบบ
จิตตกเลิกกับแฟนเอ้ยทางมันก็แบบเปลี่ยนเบอร์ด้วยตอนนี้ก็คือเข้าป่าเลยปลูกต้นไม้อย่างเดียว
อืม
เรื่องของเรื่องคือไปเปลี่ยนเบอร์มาชีวิตเลยแบบมีความสงบสุขขึ้น
โอ้ใช่ พลิกผันมาช่วงนึงแต่เปลี่ยนกลับแล้วพอรู้สึกว่า
ก็เลย
ชีวิตตอนนี้มึงต้องทำมาหากินก่อนมึงอย่าเพิ่งละทางโลกมากนักใช่ค่ะก็เลยเผาๆเรื่องต้นไม้แต่ว่าจะบอกว่าที่แถวแบบบางใหญ่บางบัวทองอ่ะที่ช้อปปิ้งต้นไม้เยอะมากแล้วสวยมากๆมาก
เออ อ่า จริง และตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบุญยง
บุญยงค่ะ ก็ที่นี่แบบมีหลายพันเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ใบไม้ประดับฟอกอากาศใดๆอะไรเงี้ยแล้วข้างในก็จะเป็นไม้ใหญ่นิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติมีอีกที่หนึ่งที่เด็ดเหมือนกันตลาดพระเงิน
อืม อ๋อ
ขายต้นไม้นะแต่คือมันเป็นแบบใหญ่มากคือเข้าไปแล้วเราจะเห็นแต่แบบสีเขียวเหมือนเข้าไปในป่าอีกรอบนึงอะ
แต่เนี้ยคือเราเลือกมาที่นี่เพราะมันเป็นทางผ่านและเราสะดวก
ใช่แต่ว่า ใช่อันนี้อันนี้ปลีกด้วยตรงนั้นจะส่ง
แต่ถ้าแนะนำก็คือตลาดพระเงิน
ใช่อันนั้นก็จะถูกกว่าแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยต้อนรับเราเท่านี้ก็คือเหมือนไปประตูน้ำที่แบบต้องซื้อเหมาเหมาแล้วก็
อืม โอเคเกต
เออนั่นแหละมาที่ดีกว่า
โอเคทราบแปลดูบรรยากาศค่ะ ก็ไม่ได้มีต้นไม้อย่างเดียวนะมีของตกแต่งอื่น
ใช่ก็คือของสวนต่างๆเป็นพวกแบบน้ำพุกระถางต้นไม้
อืมอืม อืมเต็มเลย นี่นะคะใครจะมาซื้อต้นไม้ก็ขับรถมาแถวนี้ได้ ถิ่นเขาย่านเนี้ยถิ่นเขา
สวย
นี่ต้นไม้เต็มเลยบุญยงตลาดต้นไม้แนะนำว่าให้มากี่โมงคะ
ก็ถ้าเย็นๆเขาก็ปิดกันหมดแล้วอะ
<laughs> เขาก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
เขาไม่อยู่แล้วจริง
เฮ้ยที่ห้องมีต้นนี้แต่เป็นต้นปลอมอุ้ยมันสวยนะเนี่ย
มันอันนี้เป็นเวอร์ชันด่างนะถ้าไม่ด่างจะเป็นแบบนู้น
โอ้ยฉันไม่อยู่ต้นนึงแต่ฉันไม่ด่างแต่ต้นนี้สวยสีมันสวยมากเลยอะห้าร้อยค่ะต้นนี้ห้าร้อยค่ะคุณพี่ต้นไหนปลูกแล้วรวย
สวย ต้นไหนปลูกแล้วรวยปังๆเฮงๆ
<laughs>
รับเงินรับทอง ก็เงินเต็มบ้าน
เงินเต็มบ้าน
อ่าแล้วก็แสงเงินแสงทอง สิริกาญจนา เสริมบารมี
อืมต้นนี้ใหญ่มากกี่บาทเหรอคะนี่เศรษฐีรวยทรัพย์เท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นใหญ่ห้าร้อยต้นเล็ก
ห้าร้อยบาท คุณพี่ชื่อร้านอะไรนะคะ
คุณหญิง
คุณหญิงค่ะ
คุณหญิง
อยากได้ต้นไม้ติดต่อได้ทางไหนคะจุดหกสองค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์ไว้ให้เจ็ดเจ็ดสี่สี่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดสี่สี่ แปดแปดสอง
แปดแปดสองค่ะร้านคุณหญิงค่ะ ตลาดต้นไม้
บุญยงค่ะ
บุญยงค่ะ โอเค
นี่นะคะก็มีไม้หลายสายพันธุ์ร้านนี้จะเป็นต้นไม้หายากนิดนึง เนาะแล้วก็ไม้ดอกไม้ใบกระบองเพชรมีทั้งหมด แล้วก็เออมาสอบถามราคาได้เลยที่นี่ก็จะต่อได้พวกเฟิร์น
ใบสวยอะต้นใหญ่มากเลยอะ
ก็จะฉ่ำๆเชื่อป่ะว่าอันนี้คือไม่กี่ร้อย มันดีมากเลยที่เนี่ย
ต่อไปค่ะ นี่เรามากินร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ตามสไตล์ของคุณหญิงเขาเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีความแบบติดหรูนิดนึงทานอาหารฝรั่งแล้วก็จิบไวน์ไป
ถ้าติดหรูจะไม่อยู่เมืองบองไง
เออเออ
นี่จะพาไปกินหม้อหนน
เอ้ยไม่ใช่ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ ร้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
และร้านนี้ชื่อว่า Molto Pasta
ยะ
ปกตินะคะ รายการเนี้ยก็จะมีช่วงกินตามโต๊ะข้างๆใช่ปะก็คือเอาเหมือนเขาเลย หนึ่ง เมนูก็คือปิดค่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เลย ไม่ไม่มีการสั่งอะไรใดๆเอาตามตรงนั้นเขากินอะไรกินตาม
ที่ฉันงอแงนะปกติถ้าสมมติเราเข้าร้านอาหารเราไม่ได้สั่งอย่างน้อยหนึ่งเมนูอะจะกด แบบทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันเข้าใจปะ
เนี่ยมีความแบบงอแงนะเห็นปะ
ขอลอง
หน้าเหวี่ยงเวอร์ไม่ได้แต่กิจกรรมก็คือกิจกรรม เราต้องร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรา เรื่องมันก็มีอยู่ว่า คือหนูอ่ะ
ทำคลิปกินตามโต๊ะข้างๆ
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยจะเอาอย่างที่โต๊ะนั้นเขากินอยู่ กินอาหาร กินอาหารไทยไม่ได้แล้วมันไม่เป็นหน้าเป็นตาไง
ถ้างั้นเอางี้
เอาไง
สามอย่างให้คุณพี่เขาเลือก
มาได้เลย สามเมนู
สามเมนูค่ะ
A few moments later.
โอ้โหใหญ่มากคุณจะกินหมดได้ยังไงคะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนคือไม่มีใครห้ามกันเอมาแล้ว นี่น่ากินมากเลยหน้าคุ้นๆค่ะเป็นเป็นดาราป่ะคะ อ๋อนึกว่าเป็นแฟนเราในอนาคตอุ้ยแรงอ่ะเล่นอะไรอะคะ
พิซซ่าหน้า Parma ham เป็น Parma ham ที่ดูคุณภาพดีมากแล้วก็นี่ก็จะมี rocket มาด้วยทุกคนแล้วตัวชีสเป็นเมื่อกี้ถามเขามาสคาโพเน่กับ
เฮ้ย
มอสซาเรลล่ายากมากยากมาก
มึงดูมีความรู้อ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้พอมีผัวเปิดร้านอาหารอะเราจะรู้หมดเลย
เราอวดหมดเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ย
เราแบบขายทุกช่องทางเลย
อันเนี้ยเหมือนพิซซ่าดังที่ซานอตติที่มันแบบถาดละพันแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
ที่ตูดเฮ้ยกินแซงไปแล้วเหรอ
ดูหรูหราขึ้นมาเลยอะ มึงพอรู้ story ก็คือแบบ
อืม
เฮ้ย เอออร่อยกว่าเดิมอีกอะอร่อยจริง
อร่อยค่ะ ทุกคน
ยังไง
ฝรั่งเวลาเขากินพิซซ่าเขาเขาพับอย่างนี้ว่าถูก
แล้วจ้ะ อืม
มันจะได้แบบไส้ไม่ไม่ปิ้นอ่ะ
อืมแต่คนไทยเรียกโรตี
วันนี้สนุกมากเลยนะคะ ที่ได้พี่ดุจดาวมาเที่ยว channel ของมอสนะคะ ไว้วันหลังจะชวนมาอีกนะ
อันนั้นกูต้องพูด
อ้าวโทษเอาใหม่
ก็ต้องขอบคุณน้องมอสมากเลยนะคะ
โอ้ยยินดีค่ะ
ที่วันนี้นะคะมาเป็นไกด์นำทัวร์ให้พี่นะคะ ก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยบางบัวทองมีอะไรที่แบบ Amazing แล้วก็ว้าวขนาดนี้นะคะอาหารก็
มอสก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่านะคะใครอยากมาเที่ยวบางบัวทองก็
ตามพิกัดต่างๆเหล่านี้ได้เลย
ได้เลยอาหารอิ่มอร่อยมากวันนี้นะคะแล้วก็ประทับใจมาก
แล้วก็ถ้าอยากดูมอสกลับมาอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งชิงๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะและเที่ยวและ a Local อี พี หน้าจะเป็นอะไรจะพาไปกินอะไรจะไปที่ไหนลืมติดตามชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย